สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมนะครับไลฟ์สไตล์ที่กำลังเป็นกระแสว่างั้นนะครับ ที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของโบราณ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานเก่าๆที่ทาง เรียกว่า คนสมัยโบราณ หรือว่าการประดิษฐ์สิ่งของที่เคยมีมาแต่ช้านานนะครับ หรือว่าถูกทิ้งร้างไปตั้งนมนาน แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ของพวกนั้นน่ะกลับได้รับความนิยมหรือว่าเป็นสิ่งของที่หลายๆคนให้ความสนใจ เรียกว่าหันกลับมาดู อดีตนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าชื่นชอบ แล้วก็มีคุณค่านะครับ ซึ่งกระแสแบบนี้เนี่ยเป็นกระแสที่ค่อนข้างมาแรงในปัจจุบัน สำหรับที่เห็นนี่ก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ แห่งหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ที่ค่อนข้าง ใช้วัสดุหรือว่าการตกแต่งเนี่ยไม่ได้อะไรมากมายนะครับ เพียงแต่ว่านำเอาศิลปะนะครับมาร่วมกับ ของใช้ในอดีตที่เคยมีไม่ว่าจะเป็นบ้านเก่าบ้านร้างหรือว่าการ วิถีชีวิตชาวบ้านการใช้ชิ้นงานต่างๆที่เคยเห็นนะครับ คนในยุคอายุ ยี่สิบสามสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยก็พอเห็นปุ๊บก็จะรู้สึกว่ามันคุ้นตานะครับ ก็ แต่สำหรับคนที่อายุยังน้อยนะครับ ก็พอเห็นแล้วก็จะรู้สึกว่าชื่นชอบไลฟ์สไตล์แบบนี้เป็นการย้อนยุคนะครับ เปรียบไปแล้วก็ เหมือนเสื้อผ้านะครับ ท้ายที่สุดแล้วการเลือกเสื้อผ้าหรือความนิยมเนี่ยกลับกลายเป็น กลับมาที่เดิมเป็นวงล้อนะครับ หมุนรอบ ดีไซน์ต่างๆ กลับมาชื่นชอบในส่วนที่เคย เรียกว่า ดังโด่งดังในอดีต ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมก็ตกใจเหมือนกันว่าสถานที่ตรงนี้นะครับ เป็นลักษณะบ้านร้างนะครับ แต่พอเข้าไปข้างในเนี่ยกลับกลายเป็น ห้องน้ำนะครับ ซึ่งเขาก็ดัดแปลงได้อย่างดี แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่แนะนำให้ไปตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่าบรรยากาศนี้ค่อนข้างที่จะ สะพรึงกลัวนะครับ ถ้าเรียกตรงๆนะครับ เนี่ยครับ อุปกรณ์ชิ้นต่างๆ ล้วนแล้วแต่เป็นวัสดุเก่าๆนะครับ ที่เก็บสะสมมาแล้วก็มารวมกันแล้วก็มากองไว้ตรงนี้ ถามว่า เนี่ยครับ อย่างเช่นโอ่งอ่าโอ่งมังกรนะครับ หรือว่าชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ที่ถูกทิ้งหรือไม่ใช้แล้วนะครับ เท่าที่เห็นก็จะเป็นพวก โต๊ะไม้อ่าโต๊ะที่ทำจากจักรอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอุปกรณ์ที่อ่าอย่างไม้ที่เอามาทำเนี่ยไม่ใช่ไม้ใหม่นะครับ เป็นไม้ผุผุพังพังซึ่ง ทางร้านก็ต้องคอยระวังนะครับ ไม่ให้ เกิดอันตรายกับคนที่มาท่องเที่ยวนะครับก็เป็นดีไซน์ที่กำลังยอดฮิตในขณะนี้นะครับถ้าบอกว่าเป็นร้านโมเดิร์นนี้ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งแต่ถ้าร้านแบบนี้นะก็คือค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมแล้วก็ กลุ่มวัยรุ่นก็จะชอบสไตล์อย่างนี้นะครับซึ่งว่าไปแล้วสไตล์อย่างนี้ก็คือสไตล์การแต่งบ้านหรือสไตล์ความเป็นอยู่ของชีวิตคนในอดีตใน จริงๆนะครับไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับเนี่ยครับก็เป็นชิ้นงานต่างๆที่เกิดขึ้น ในอดีตแล้วเพียงแต่ว่ามารีไซเคิลหรือว่าเอามาตกแต่งครั้งนี้อาจจะไม่ได้ใช้งานได้จริงนะครับแต่ว่ามันเป็นการท่องเที่ยวหรือว่าการทำให้เห็น ร่องรอยในอดีตอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับอุปกรณ์พวกนี้ล้วนเป็นอุปกรณ์ที่อาอาจจะใช้งานไม่ได้แล้วนะครับเช่นเนี่ยครับ พวกจักรในอดีตอย่างเงี้ยครับก็ถูกมาดัดแปลงให้เป็นโต๊ะอาหารซึ่งคนที่มาใช้บริการก็ไม่ได้ต้องการความหรูหราเพียงแต่ว่าเห็นแล้วก็รู้สึก สบายตารู้สึก ไม่ได้คิดอะไรมากรู้สึก เนี่ยครับ ภาพบรรยากาศแบบนี้ล้วนเป็นภาพที่เรียกว่าในอดีตเนี่ยก็เป็นภาพที่คุ้นชินกันทั้งนั้นนะครับ และนั่นก็หมายความว่าการกลับมาได้รับความนิยมของบ้านหรือว่าสิ่งของในสมัยเก่านั้นก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้เราสุขคิดได้ว่าท้ายที่สุดแล้วผู้คนก็ต้องการในสิ่งที่เดิมๆแล้วก็ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในยุค แต่ละยุคบ้างแต่วงจรก็เหมือนเดิมครับสุดท้ายแล้วก็มาชื่นชอบในสิ่งที่เป็นรากเหง้าของตนเองในที่สุดนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของ การเขาเรียกว่าการชื่นชอบหรือว่าความนิยมนะครับที่หันกลับไปมองอดีตนะครับซึ่งมองว่าอดีตนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าจดจำและก็เป็นที่ชื่นชอบจนถึงปัจจุบันนะครับ